รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยนะครับเรททอทหาร
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการนิทานอาเซียน เย้ จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ อ๋อ นี่ พี่ตาโตนครับ สมพงษ์นะสงสัยเหลือเกินนะเขาบอกว่าที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจดีจริงหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ที่สิงคโปร์นะจ๊ะถึงจะเป็นประเทศเล็กๆได้มีทรัพยากรธรรมชาติแต่รายได้นั้นสูงมากเลยจ้ะโดยหน้าเขาก็จะเน้นทางอุตสาหกรรมเป็นหลักโอ้โห อุ้ย แล้วภาษาที่เขาใช้สื่อสารกันเนี่ยภาษาอะไรครับ ภาษา ที่เขาใช้สื่อสารกันก็จะมีหลายภาษานะจ๊ะมีทั้งจีนกลางอังกฤษมาเลแต่จะเน้นอังกฤษกับจีนกลางเป็นหลักนะครับ เอ๊ะทำไมพงสนใจเรื่องธุรกิจอะไรพวกนี้จังเลยฮะวันนี้เอ้า ก็ฉันนะจ๊ะน้องๆที่สมพงษ์นะจะเอาผลิตภัณฑ์ไปขายเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ส่งเสริมความสะดวกสบายครับขายแล้วรวยแน่นอนโอ้เหรอครับ งั้นของเป็นอะไรครับหยิบอะไรต้นเป็นเครื่องแคะขี้มูกรุ่นอัตโนมัติเครื่องแคะขี้มูกรุ่นอัตโนมัตินะครับโอ้โห ใช้งานไงครับกดเลยต้นโอ้โหแคะขี้มูกเข้าไป โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฮะทำไมสินค้าได้คุณภาพขนาดนี้ครับในฐานมอกฮะ เดี๋ยวอย่างนี้ใช้ไปที่ทะลุถึงหูแล้วครับพี่อ๋อนะครับไม่ได้ครับโอ้โหนี่เราจะไปขายของระดับอาเซียนเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานครับไม่งั้นเขาไม่ซื้อนะครับอ๋อเหรอครับ งั้นได้สั่งสิ่งที่มันมีมาตรฐานในรายการเราดีกว่าอะไรครับนิทานครับที่ เข้าได้เหมือนกันโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูนิทานกันดีกว่าครับว่าวันนี้น้าต๋อยเซมเบ้มีนิทานอะไรมาฝากกันเชิญเลยฮะพาทอนกันแล้ว อย่าลืมนะจ๊ะอะไรครับ กระดาษไงเดี๋ยวเราจะนิทานกระดาษกันต่อด้วยโอ้โห ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมนิทานกันเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยครับ
ตลกเฮฮานิทานอาเซียนมาแล้วตลกเฮฮานิทานอาเซียนวันนี้เสนอนิทานของสิงคโปร์ครับเรื่องแบกภูเขา กาลครั้งหนึ่งมีนักมวยปล้ำร่างกายกำยำคนหนึ่งมาขอเข้าเฝ้ารายากษัตริย์จิตราศรีนันเจ้าชื่ออะไร รายาตรัสครับ เจ้านักมวยปล้ำทูลว่า กระหม่อมชื่อว่ายอดมนุษย์พะยะค่ะ รายาทำสีพระพักไม่เชื่อแล้วตรัสต่อว่าเจ้ามาทำไมกระหม่อมมีกำลังมหาศาลแบกภูเขาทั้งลูกไว้บนศีรษะได้ อยากจะเป็นข้ารับใช้ฝ่าพระบาทพะยะค่ะ รายาทรงครุ่นคิดก่อนจะตรัสไปว่า ดีมาก ข้าจะให้ทองคำ100 เหรียญแก่เจ้าเป็นการตอบแทนจากนั้นพระองค์ก็ทรงมอบหมายงานให้เขาทันทีเจ้าฟังนะตอนเนี้ยมีสัตว์ป่าดุร้ายจากภูเขาเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวเมืองอยู่บ่อยๆ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่เจ้า จะได้แสดงฝีมือจงแบกภูเขาลูกนั้นและสัตว์ป่าออกไปทิ้งยังทะเลนอกแคว้นของข้าพระองค์ทรงตรัสด้วยน้ำเสียงจริงจังนักมวยปล้ำรีบเดินทางไปยังภูเขาลูกนั้นทันที โดยมีรายาและข้าราชบริพารติดตามไปเป็นสักขีพยานจำนวนมาก เมื่อไปถึงภูเขานักมวยปล้ำ ก็จัดแจงเอาผ้าโพกหัวทำท่ารวบรวมสมาธิ รายาจึงตรัสถามว่าเจ้ารออะไรอยู่เนี่ยรีบยกภูเขาให้เร็วสิ นักมวยปล้ำทำท่าแข็งขันตอบว่า กระหม่อมเคยทูลแล้วว่าสามารถแบกภูเขาทั้งลูกเดินไปมาได้สบาย แต่ไม่สามารถยกขึ้นมาวางบนศีรษะตัวเองได้อ้าว แล้วใช่ข้าทำเช่นไร รายาตรัสถามครับ ต้องมีใครสักคนในที่นี้มายกภูเขาขึ้นเทินบนหัวกระหม่อมก่อนกระหม่อมจึงจะสามารถแบกภูเขาไปทิ้งทะเลได้พะยะค่ะ ว่าแล้วเขาก็ทำท่ายงโย่เตรียมพร้อม รายาและข้าราชบริพารได้ยินดังนั้นก็พากันหัวเราะชอบใจในปฏิภาณไหวพริบของนักมวยปล้ำว้า มันเก่งวิสัยทัศน์ยอดปฏิภาณเยี่ยมโอ้ นี่เราโดนมันเล่นงานซะแล้ว
สวัสดีครับ พบกับพี่ปอมเช่นเคยนะครับ กับช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนะครับ วันนี้เราจะมาพับผีเสื้อกัน ผีเสื้อของเราก็เริ่มต้นจากกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วเราก็พับเป็นรูปสามเหลี่ยมก่อน เพื่อจะสร้างเส้นทแยงมุม กางออกนะครับ สร้างเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็กางออกมานะครับ ได้เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นเรียบร้อยแล้วก็พับครึ่งนะครับ คราวนี้ให้ด้านสีขาวออกด้านนอกนะครับ พับครึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อเรา คลี่ออกมานะครับ ก็ใช้นิ้วกดที่จุดกึ่งกลางนะครับ ด้านข้างก็จะได้กระเด้งขึ้นมาแบบนี้ เพื่อที่จะให้เรารวบเข้านะครับ รวบเข้า กลายเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป ที่ซ้อนกันอยู่ นะครับ จากนั้น พับ เราจะพับมุมนะครับ มุมที่อยู่ทางด้านล่างสองมุมนี้พับขึ้นไป ทางด้านบน นะครับ พับมุมด้านล่างขึ้นไปทางด้านบน แต่ว่าทำแค่2มุมนะครับ ที่เหลือไม่ต้องทำนะครับ คราวนี้พลิกกลับด้าน มุมที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ มุมตรงกลางตรงนี้เราพับขึ้นด้านบน แต่ไม่ใช่ว่าพับถึงขอบนะครับ เราจะพับเลยขอบขึ้นไป พับเลยขอบขึ้นไปแบบนี้ ขั้นตอนนี้ก็จะทำให้โมเดลกระดาษของเราไม่สามารถที่จะอยู่วางราบกับโต๊ะได้นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมา นิดหน่อยนะครับ แบบนี้ เมื่อเราพลิก มาอีกด้านหนึ่งนะครับ พลิกมามองอีกด้านหนึ่ง เราสามารถที่จะตลบเอามุมส่วนนี้ พับ เก็บมาได้ แล้วสุดท้ายก็คือการพับครึ่งตัวผีเสื้อนะครับ พับครึ่งมาด้านนี้ แล้วเราก็จะได้ ผีเสื้อนะครับ อย่างง่ายๆพับง่ายแต่ว่า สวยแล้วก็น่ารักนะครับ สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับน้องๆสามารถนำไป เป็นโบติดกล่องของขวัญได้ในโอกาสต่างๆแล้วเวลาของช่วง กระดาษพับรับอาเซียนในวันนี้ก็หมดลงนะครับพี่ปอมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เย้สนุกจริงๆท่าคุณเอ้ย โอ้โหนี่พูดเหมือนเดิมทุกตอนเลยครับอ้าวก็นั้นสนุกจริงๆเนี่ยคุณต้นครับโอ้โหเรียกคุณต้นโอ้โหแต่ว่าตอนนี้นะเรายังมีนิทานดีๆให้ชมกันอีกนะจ๊ะอ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วล่ะก็จะช้าอยู่ใหญ่ไปชมนิทานกันเลยจ้าไปเลยครับไปเลยจ้าไปเลย
เรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ ฤดูร้อนใกล้เข้ามาไอแดดแสนอบอุ่นปกคลุมไปทั่วท้องทุ่ง ไข่ที่แม่เป็ดกกมาเนิ่นนานเริ่มฟักออกเป็นลูกเป็ดแครกแครกแครก ไม่นานไข่ใบที่สี่ซึ่งเป็นใบใหญ่ที่สุดก็ฟักออกมาแครกแครก พี่ๆเป็ดทั้งสามเฝ้าดูน้องตัวสุดท้องอย่างใจจดใจจ่อ โอ้ยตัวใหญ่เกินไป คอก็ยาวน่าเกลียด ขนสีเทาขี้เหร่จังเป็นน้องของพวกเราแน่เหรอเนี่ย ถึงลูกเป็ดตัวสุดท้องจะไม่เหมือนไข่แต่แม่เป็ดก็รักลูกๆเท่ากันทุกตัว ลูกเป็ดขี้เหร่มักถูกพี่ๆรังแกเป็นประจำทั้งจิกทั้งตีหาว่าไม่ใช่ลูกของแม่ ลูกเป็ดขี้เหร่ไม่มีความสุขเลย จึงตัดสินใจออกเดินไปอย่างไร้จุดหมายจนเจอกระท่อมคุณยายใจดีให้อาศัยอยู่ด้วย ที่กระท่อมคุณยายมีแม่ไก่อยู่ตัวหนึ่งและแมวอีกตัวหนึ่ง ฉันออกไข่ให้คุณยายวันละฟองนะ ส่วนฉันช่วยคุณยายจับหนู แล้วเธอทำอะไรได้บ้างล่ะ ลูกเป็ดขี้เหร่ออกไข่ไม่ได้จับหนูก็ไม่ได้จึงถูกไก่และแมวคอยกลั่นแกล้งอยู่เสมอ ลูกเป็ดขี้เหร่จำใจออกจากกระท่อมคุณยายและอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ หิมะตกหนักเหลือเกินฉันก็ไม่จะตายใช่ไหมเนี่ย ลูกเป็ดขี้เหร่นอนตัวสั่นคุดคู้ พอดีมีชาวนาผ่านมาจึงอุ้มลูกเป็ดไปยังบ้านของเขา ลูกๆของชาวนาอยากเล่นกับลูกเป็ดก็กรูกันเข้ามาจับแต่ลูกเป็ดขี้เหร่ตกใจวิ่งหนีรอบบ้าน ทำให้ข้าวของเสียหายเมียของชาวนาจึงไล่ลูกเป็ดขี้เหร่ออกจากบ้าน ลูกเป็ดขี้เหร่กลับไปอยู่ที่หนองน้ำอีกครั้งหนึ่ง วันเวลาผ่านไปหลายเดือนอากาศเริ่มอบอุ่นใบไม้ผลิบาน ลูกเป็ดขี้เหร่ก็เริ่มเติบโตขึ้น ขณะที่ลูกเป็ดขี้เหร่มองดูฝูงหงส์ลงมาเล่นน้ำด้วยความชื่นชม นกฝูงนั้นช่างสวยและสง่างามเหลือเกินต่างกับเราที่ขี้เหร่และน่าเกลียด หงส์ตัวหนึ่งก็ว่ายน้ำเข้ามาหาลูกเป็ดขี้เหร่ ทำไมเธอถึงมาอยู่คนเดียวที่นี่ล่ะจ๊ะ ก็เพราะฉันขี้เหร่อย่างนี้นะสิใครๆถึงได้รังเกียจ ลูกเป็ดขี้เหร่ตอบพร้อมกับก้มมองดูตัวเอง เงาสะท้อนในน้ำทำให้มันเห็นว่ามันไม่ใช่ลูกเป็ดอีกต่อไป ฉันเป็นหงส์เหรอนี่ มันร้องออกมาด้วยความแปลกใจ ใช่จ้ะเธอเป็นหงส์หนุ่มรูปงามที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลยละ มาอยู่ด้วยกันกับพวกเราสิจ๊ะ หงส์หนุ่มดีใจมากที่ได้พบกับพวกพ้องที่พลัดพรากกันมานาน มันบินเข้าฝูงท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่สุดในชีวิตของมัน สิ่งที่เห็นอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คิด จึงไม่ควรตัดสินคนจากการมองเพียงผิวเผิน
สวัสดีครับ พบกับพี่เอฟอีกแล้วนะครับในช่วงปั้นฝัน วันนี้พี่เอฟมาสอนน้องๆปั้น ลูกเป็ดขี้เหร่ครับ มาดูหน้าตาของลูกเป็ดขี้เหร่กันดีกว่าพี่เอฟก็ได้เตรียมส่วนประกอบไว้ให้ตามนี้เลย ก็มีส่วนหัวตัว ปีกนะครับ แล้วก็ส่วนเท้าเป็ด อันนี้2ชิ้นนี้เป็นส่วนของจะงอยปากเขานะครับสำหรับลูกเป็ดขี้เหร่นี้นะครับ มีเรื่องเล่านะครับ จริงๆเขาไม่ใช่ลูกเป็ดหรอกครับ น้องๆที่เคยฟังนิทานแล้วอาจจะทราบว่าจริงๆเขาก็คือลูกหงส์นั่นเองนะครับ โตขึ้นเขาจะเป็นหงส์ขาว นะครับ ดูสง่างามเชียว เอาเรามาประกอบกันนะครับ นี่นะครับ ประกบปากบนปากล่างเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ติดเข้าไป ครับ เล็งให้ตรงนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน มองด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีส่วนที่เป็น ปลายผมนิดนึงนะครับ เพียบก็จะติดส่วนตาเลยนะครับ ตาขาวครับ ค่อยๆกดลงไปให้แบนนะครับ ตามด้วยตาดำ พอติดได้ตำแหน่งแล้วก็กดครับ อีกข้างหนึ่ง เอาละครับ ได้แล้ว หน้าของเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ของเรานะครับ ต่อไปประกอบส่วน ตัวนะครับ พี่เอฟก็จะประกอบเข้ากับ เท้าของเป็ดนะฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการความแข็งแรงเพิ่มนะครับ เราก็ ใช้ไม้เล็กๆครับ สั้นๆอย่างนี้เลย เสียบดามเข้าไปครับ ที่ฝ่าเท้าเขานะครับกดเข้าไปครับปึ๊บ เวลายกขึ้นจะได้ไม่หลุดไงฮะ นี่เลย กดกับพื้นอีกทีนึงครับ ให้เข้าที่นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ติดปีกที่เตรียมเอาไว้อย่างนี้เลย ปึ๊บ รายละเอียดเล็กน้อยพวกนี้นะน้องๆก็สามารถ ใช้ไม้ปั้นนะครับหรือไม้บรรทัดนะครับ กดแต่งครับ เอาละได้ส่วนตัวแล้ว จากนั้นก็เหมือนเดิมครับประกอบเข้าด้วยกัน เจาะนำลงไป เวลาเจาะนะครับเราจะหมุนไม้นิดนึงก็ได้นะครับ ทำให้เจาะได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนหัวครับ เจาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไว้กับส่วนหัวเลย นี่นะครับ นำมาประกอบเข้าด้วยกัน เอาละครับได้ ลูกเป็ด ขี้เหร่ของเราแล้วนะครับ
อุ้ยน้องๆครับพี่ต้นนะยังมีนิทานสนุกสนุกให้น้องๆได้ชมกันอีกนะจ๊ะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมเลยครับไปเลยจ้าไปเลยจ้า
ไก่กับดวงดาว ค่ำคืนอันเงียบสงบในฤดูหนาวคืนหนึ่ง ไก่ชราตัวหนึ่งล้มป่วย และอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ เจ้าไก่รู้ตัวว่า คงไม่สามารถมีชีวิตรอดท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บได้ มันจึงพูดกับดวงดาวว่า
โอ้ ข้าแน่ใจว่าข้าคงไม่สามารถยื้อชีวิตได้อีกต่อไป และคราวนี้ใครจะมาส่งเสียงขันเรียกพระอาทิตย์ในทุกๆเช้าล่ะ
เมื่อดวงดาวได้ยินเจ้าไก่กล่าวเช่นนั้น จึงพูดว่า
มนุษย์ได้ฆ่าไก่เป็นอาหารมามากกว่าจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้า และดวงอาทิตย์ก็ยังส่องสว่างได้ ฉะนั้นการตายของเจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นแก่โลกหรอก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเขลามักหลงว่าตนมีความสำคัญอยู่เสมอ แมวกับม้าศึก ณ เมืองแห่งหนึ่ง วันหนึ่งมีแมวตัวหนึ่ง เห็นม้าศึกเดินทางเข้ามาในตัวเมือง และมันรู้สึกประทับใจเจ้าม้าศึกยิ่งนัก เจ้าแมวคิดว่า ม้าศึกช่างดูกล้าหาญและสง่างาม และเจ้าแมวเองนั้นก็รู้สึกถูกใจกระพรวนซึ่งแขวนอยู่ที่คอของเจ้าม้าศึกเหลือเกิน เจ้าแมวตัดสินใจจะแขวนกระพรวนประดับไว้ที่คอบ้าง เพื่อหวังข่มขวัญพวกหนู เจ้าแมวจึงไปขอแบ่งกระพรวนจากม้าศึกมาลูกหนึ่ง และใช้ริบบิ้นร้อยกระพรวนลูกนั้นไว้ที่คอของตนเอง เสร็จแล้วเจ้าแมวก็เดินกลับเข้าไปในบ้านอย่างองอาจ ราวกับขุนศึกผู้กล้าหาญ พร้อมกับเสียงกระพรวนที่ดังกังวาน พวกหนูสังเกตเห็นว่า แมวที่บ้านหลังนี้ผูกกระพรวนไว้ที่คอ โดยกระพรวนนั้นเป็นเครื่องช่วยเตือนให้พวกหนูรู้ตัวก่อน เมื่อตอนที่เจ้าแมวกำลังใกล้เข้ามา หนูตัวหนึ่งจึงกล่าวกับเพื่อนๆของมันว่า
ดูเจ้าแมวโง่นั่นสิ มันนึกว่าตัวเองเป็นเหมือนม้าศึกที่เก่งกาจ และไม่รู้เลยว่ากระพรวนนั้นเป็นเครื่องเตือนภัยให้พวกเราหนีมันได้ทัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ย่อมแสดงความเขลาของตนเองผ่านการกระทำโดยไม่อาจรู้ตัว ต้นมะกอกกับต้นมะเดื่อ ในป่าแห่งหนึ่ง มีต้นมะกอกและต้นมะเดื่อยืนต้นอยู่ใกล้ๆกัน และเมื่อฤดูหนาวมาถึง ต้นมะเดื่อก็ผลัดใบออกจนเหลือแต่กิ่งก้านที่ไร้ใบเมื่อต้นมะกอกเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นมะเดื่อเช่นนี้ จึงหัวเราะเยาะแล้วพูดว่า
<laughs> เจ้าต้นมะเดื่อที่น่าเวทนา เจ้าคงต้องทนอยู่ในสภาพที่น่าเกลียดเช่นนี้ไปอีกนาน จนกว่าฤดูหนาวจะจบลง ผิดกับข้าที่ยังมีใบเขียวชอุ่มทั้งปี
หลายวันผ่านไป หิมะได้ตกลงมาอย่างหนัก และหิมะขาวโพลนหนาทึบ ก็จับอยู่ตามใบและกิ่งก้านสาขาของต้นมะกอกเต็มไปหมดและในไม่ช้า ต้นมะกอกก็แบกรับน้ำหนักของหิมะไว้ไม่ไหว กิ่งก้านของมันจึงหักระเนระนาดลงหมด จนต้นมะกอกกลายเป็นต้นไม้ที่ไร้กิ่งก้าน ต้นมะเดื่อจึงพูดขึ้นว่า
แม้ว่าข้าจะผลัดใบจนเหลือแต่กิ่งก้านโล่งๆและไม่สวยงามเหมือนอย่างเจ้า แต่มันก็ทำให้ข้ามีชีวิตรอดโดยที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆในช่วงฤดูหนาวนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรู้จักปรับตัวตามสภาพแวดล้อม จะทำให้เรารอดพ้นจากปัญหาที่เลวร้ายได้
โอ้โหเข้าสู่ช่วงที่น้องๆรอคอยแล้วนะจ๊ะนั่นก็คือนิทานดีๆแจกสีหน้ากันแล้ว เนี่ยเป็นช่วงที่สมพงษ์รอคอยใช่ครับรอคอยทุกตอนนะฮะแต่ไม่เคยได้ <laughs> เอ้าวันนี้ไปดูครับว่านิทานของเราที่จะนำมาแจกกันเป็นเรื่องอะไรกันบ้างครับถ้าพร้อมกันแล้วเล่นแรกเลยจ้ะติ้งนี่เลยครับนี่เรื่องพระในบ้านนะครับของสำนักพิมพ์มูลนิธิเด็กครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะเล่นที่2เลยติ้งนี่เลยครับ เป็นเรื่องของหนูน้อยมารยาทดีนะครับต้องขอขอบคุณบริษัท C1 Education จำกัดมหาชนครับอ่ะไปดูเล่นที่3กันเลยจ้ะติ้งนี่เลยครับเรื่องแม่ตามใจเพราะกุ๊กไก่เป็นเด็กดีครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กครับที่มอบให้กับเรานะครับเล่มสุดท้ายติ้ง นี่ครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับสอนปั้นดินน้ำมันครับจากสำนักพิมพ์ปั้นฝันครับอ้าวกติกาง่ายๆนะจ๊ะให้น้องๆทัดกระดาษนะจ๊ะที่เกี่ยวกับที่เราสอนไปอันไหนทัดได้สวยดูแล้วน่ารักก็รัดกันไปเลยนะจ๊ะแล้วก็ส่งกันมาได้นะจ๊ะตามที่อยู่ข้างล่างนี้จ้ะข้างล่างนี้นะครับก็สื่อสารกันได้นะครับหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook อีเมล ทางจดหมายก็ได้ครับ แชทไลน์ยังไม่มี <laughs> น้องเขายังเล่นไม่ได้อ๋อเหรอแค่นี้ก็เยอะละนะครับมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพบกันเป็นประจำครับกับสาระดีๆกับนิทานดีๆแล้วก็เรื่องราวดีๆของอาเซียนด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนโย วันนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีครับสวัสดีจ้า ยู ยู <laughs> คราวหน้าเป็นนิทานอินโดนีเซียนะจ๊ะทดกับเรื่องลาร่ากับยักษ์โอ้โหนี่ยักษ์เราต้องสนุกกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็ตามกันติดๆกับช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนตอนหนังกรคอนนันโดโอ้โหชื่อนี่บูรางผานจากหนังเลย <laughs> ต้องสนุกอย่างแน่นอนจะทัดกันสนุกสนานขนาดไหนต้องไปดูกันแล้วก็ตามด้วยนิทานสนุกสนุก เรื่องอาลาดินกับตะเกียงวิเศษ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 เดี๋ยวเราจะไปตั้นกันต่อนะจ๊ะตันดินนันเต็นยักษ์จินี่โอ้โหแต่ละอย่างรายการของเราสนุกสนานกันเหลือเกินถ้าพลาดชมแล้วก็เสียใจและเสียใจเตือนแล้วนะจ๊ะ <laughs>